ຕົວອ້າຍນີ້ເປັນຜູ້ບ່າວກຳມະກອນ ອີຫຼ້າຄົນงามบ่อนซอน ต้นทุนชีวิตในบั่นทอน ทำงานหาเงินไปวันๆ วันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์ น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ ฐานะของอ้ายน่ะมันจน น้องนางแก้มแดงและบ่สน อ้ายเป็นคนธรรมดา มีโยธาหรือศักดา บ่มีเวทมนต์หรือคาถาใด ได้ฮักกันด้วยใจยังไงมันก็นาน อย่าไปสนใจอดีตที่ผ่านมาแค่เท่านั้น นั่งกินเหล้าขาว จิบเหล้าไปวันๆ
เดี๋ยวเอาใจคนทำปลากัดป่าบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นปลากัดป่าแก้มแดงนะ เพิ่งส่งมาถึงนะ เพื่อนผมได้สั่งดิฟเพื่อนผมมา เจ้าแบงค์นะฮะ นี่ยังไม่ได้ฟอร์มนะ ว่าจะเอาลงถังทำคลิป วันนี้ก็ฟอร์มปลากัดป่าเลย ก็เดี๋ยวทำคลิปให้นะครับ นี่ แต่อันนี้ผมจะเลือกฟอร์มในถังสีนะครับ <coughs> นี่ แต่มันก็พร้อมรัดแล้วแหละ แต่ว่าผมจะเอาไปลงงานออนไลน์นะครับ เป็นปลากัดป่าแก้มแดง พัฒนา นี่ เราก็ไปลงถังกัน นี่ งอม อุ๊บ ไม่รู้ตักเนี้ยเสียงขาดมากเลยนะครับ เครื่องนะ เกิดขาดก็อด <laughs> มาดูกันว่าวิธีฟอร์มผมจะได้ติดรางวัลกับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกให้นะว่าผมเอาที่ใครมา เป็นคนในทีมปลากัดป่าเพื่อนรักผมนี่แหละครับ นี่ แนะนำปลาที่เราจะขายให้ลูกค้าหรือว่าเราจะไปประกวดเนี่ย นี่อย่างนี้ดีกว่า <laughs> นี่ อย่างนี้นะ ถือไปอย่างนี้เลย ไป มีเวลาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะฟอร์มในตู้ใหญ่นี่ <laughs> เวอร์ไปนะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอ ปลาป่าผมแนะนำเลยนะ นี่ อย่างนี้เลย เพียวๆเลย โล่งๆเลย เดี๋ยวผมจะใส่น้ำหมัก ใส่แก้วเลยนะครับ อาหารปลาป่าสำหรับปลาประกวด ผมแนะนำเลยนะ วันหรือ 2 วันให้อาหารแค่หน่อยเดียว เพราะงั้นเดี๋ยวหุ่นเสียครับ นี่น้ำหมัก สำหรับน้ำหมักนะ นี่ ผมตีออกไว้อย่างนี้ตลอดนะครับ เห็นไหม นี่ ปุ๊บ ไป แก้วมันก็จะเยอะไปนะ เวอร์ไปนะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมจะฟอร์ม 10 วัน 10 วันแล้วเรามาดูกันว่ามันจะใหญ่ไหม เครื่องจะมาไหม จากคลิปแรกๆคลิปนะ นี่อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ต้องปิดนะครับ ไม่ปิดไปครับ โดด อันนี้ปิดได้นะ เพราะผมเจาะรูแล้วไม่ต้อง อันนี้หลังจากผมลงถังได้ประมาณ5 วันนะ ดูดิ ดูเครื่องดู ไง อาหารปลาป่าถ้าเกิดเราจะประกวดนะ2 วันให้ทีหรือวันให้ทีพอนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะลงอีกถังอีกรอบนึงแล้วตอนนี้จะวิ่งตู้แล้ว นะ ดูไง เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนครบ15 วันแล้วก็ไปวิ่งตู้ต่อ มาครับ อันนี้ตอนแรกผมว่าจะวิ่งตู้ <coughs> ผมก็ได้เอากระจกมาใส่นะ นี่ เห็นไหมครับ ใส่มันพองนะ ก็ผมได้ลง มีปากแก้มแดงด้วย คัดขึ้นมาพิเศษหน่อย และเครื่องแต่เล็กนะครับ มันจะหางดูหางเลย และเครื่องแต่เล็ก เห็นไหมเพื่อนๆนะ และเครื่องแต่เล็กปลามันจะนั่น อันนี้ดั้งเดิมนะครับนี่ตัวนี้ นี่ก็ดั้งเดิมดั้งเดิม นี่เห็นไหม มันจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ เราต้องไล่ตู้นะ เราลงไว้งี้เลย อาหาร2 วันให้ทีพอนะ เดี๋ยวหุ่นเสีย นี่เรามาดูกันนะ ก็อายุฟอร์มได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่เหลี่ยมให้ดูนะ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ แล้วก็ช่วงไอ้คลิปไอ้ไลฟ์สดน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดธุระทำรังหนูใหม่นะ <laughs> นี่เรามาดูกัน ผมว่าเครื่องน่าใช้ได้แล้วล่ะครับ นี่ เห็นนะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ คมกริบผมว่า นี่ เห็นไหม เครื่องปลาก็จะยาวขึ้นนะฮะ มันพองกระจกอยู่ทั้งวันนะ นี่ไง เห็นไหมครับ สวย เห็นไหมครับ นี่ผมฟอร์มได้20 วันไม่ถึง25 วันนะครับ ถ้าจำได้นะ นี่ดู โธ่ ยังไงก็ใครอยากให้ฟอร์มปลาป่า ในเหลี่ยมพร้อมกัน สัก36 ตัวบอกได้นะ กดเม้นมาเม้นบวกหนึ่งใต้คลิปนี้มาเลยแล้วผมจับให้ มีปลากัดป่าแก้มแดงพร้อมขึ้นอยู่นะ ชุดที่ผมเพาะปล่อยนะครับ ใครอยากได้ผมก็แบ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูอ่ะชุดที่ว่าผมนั่นนะ นี่ เป็นชุดนี้นะครับ ผมเพาะไว้ปล่อยนะปลากัดแก้มแดงนะครับ มีชุดนี้นะ แต่หลังฟอร์มแล้วผมจะแบ่งนะ ยังไม่ฟอร์มผมยังไม่แบ่งนะครับ นี่ ปลาป่านี่ผมแนะนำให้ฟอร์มแต่เล็กนะครับเครื่องจะมาดีนะ นี่เห็นไหม โอ้ย งามหลายนี่เป็นไง <laughs> ถ้าเกิดอยากได้ตักสดเนี้ยคู่ละ250ครับ รวมส่งแต่ถ้าเกิดฟอร์มแล้วคู่ละ400รวมส่งนะ นี่ทักมาเลยเดี๋ยวผมปักลิงก์ช่องทางการติดต่อให้นะโอเคงั้นก็เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปนี่ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ดูว่าผมทำอะไรมานะ ยุ่งๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่คอยติดตามมาตลอดนะครับ นี่ชุดนี้กระโดงสวยๆนะเห็นไหม เดี๋ยวได้เล่นกันแน่ครับ ผมว่าจะกลับไปล่าถ้วยปลาป่าเราเห็นมีงานประกวดเยอะนะช่วงนี้นะครับ งั้นก็ ขอคนละ1ไลค์นะครับคลิปนี้นะครับบายจบคลิปละ
แล้วถ้าผมจะรักใครนะอย่าว่าแต่ผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกคนใช้เลย
นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็ผมยุ่งๆกับทำรังหนูใหม่นะครับ
ต่อให้เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วผมก็รัก
ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ทุกคนที่คอยติดตามกันมาตลอดนะ
แล้วถ้าผมจะรักใครสักคนเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวข้องกับฐานะอะไรทั้งนั้น
ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดวันไหนผมจะทำคลิปมาบอก
มันขึ้นอยู่กับคำแค่คำเดียว
คำอะไร
ก่อนล่วงหน้าเนาะ หรือว่ายังไงขอให้เสร็จธุระก่อนนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็
ศีลธรรมไง
ลงให้ดูก่อนนะก็เนี่ยปลาเต็มฟอร์มก็จะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดใหญ่ให้เครื่องย้วยฝั่งเนี้ยมันก็จะอายุเยอะไงมันก็จะดูไม่คึกมันจะดูไม่ดีนะก็ประมาณนี้กำลังดีนะสำหรับผมในสายตาผมนะครับ ไงก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับมันไม่มีวิธีที่ตายตัวนะ แต่ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วยังไงก็ฝากขอคนละ1ไลค์นะครับยังไงก็ฝากแชร์ด้วยก็ยังดี โอเคครับยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ